แล้วถ้าใครแพ้ก็ไม่ได้การ์ดนะแต่สมัยนั้นก็คือไอ้เหี้ยแทบจะต่อยกันเลยแต่
เหี้ย <chuckles>
<laughs> ไอ้เชี่ย
ผมได้จริงๆที่เป็น
แบบ ถ้ากดโลแล้วแบบได้กระจอกอะไอ้เหี้ยก็ได้กระจอกอะคือวายวายคือมันโดนแล้วอะ แต่ถ้าออกดับเบิลทองเท่าไหร่แหละแต่กูบอกให้มึงเตรียมตัวแน่ไอ้เหี้ย
โอเค
มึงโดนแบบ
แค่ต่อ
มันขิงอะ
โอเค
ไอ้บูชิคิงปุ๊บไอสัตว์ไร้ดับ เจ็ดแหม อะไรไหนมันใกล้จบแล้วก็จะได้ลากให้จบทีเดียวเลย เอาไปซอฟเอดับอีกโอ้ยเหี้ยเจริญไอ้เหี้ย
พี่
บูชิคิงว่าไงนะเด็กเด็กไดรฟ์อ่ะ ก็เป็นเด็กวันไดใช่ประมาณหนึ่งใช่ไหม
ว่าได
อ่าโอเค
แต่ตอนนี้มันเอาร่างทองออกไปแล้วอ่ะพอเราเอาร่างทองออกไปไดมัน
บันได ใช่
เหลือศูนย์เลยปะ
อ่า
ได้มันไม่ได้เท่าไม่ได้เยอะเท่าเมื่อก่อนอะ เมื่อก่อนคือมันได้ประมาณ5
มันเหลือหนึ่งใช่ไหม
ลูกเลยมั้ง
อืม
ก็เป็นก็อารมณ์ประมาณง่ายๆคือเด็กมันปัจจุบันเล่นได้แต่เป็นเด็กวันไดซึ่งมันสู้กับเทียบนๆไม่ค่อยไหวแล้วในตอนนี้เผลอๆได้อยู่ตรงนี้ด้วย
เพราะว่าโดนมันโดนถอดไดออกไปด้วยเผื่อๆมันอยู่ให้ได้เล่นเองมั้งพี่
อืม
อืม
โอ้ยจะได้เล่นเหรอเล่นได้
ต้องไปไว้ในการจัดคนจัดสมัยนี้แหละ
โอ้ยจะหนักนะ
เอ๊ะเล่นได้หรือได้เล่นนะ
ถ้าเล่นได้มันคือยังพอไปรับไปวัดไปวาอยู่นะในยุคเนี้ยยังพอเล่นสนุกอยู่นะ
ให้
แต่ถ้าได้เล่นเนี่ยคือชิบหายเลยนะมึง
มันยังเก่งตรงที่มันแห่ต้นเกมได้แต่ผมก็ไม่รู้ว่าสมัยนี้เขาจัดกันยังไงอะแล้วแต่คนสมัยนี้แหละ
อืม อ่ะไอพวกนี้ไม่เคยเล่น
ผมก็ไม่เล่นเขียนละ
อ่ะไม่อ่ะแบ่งดีมึงเอาเลย กูไม่เคยเล่น
โอเค อ่ะโทโมริก่อนเนาะโทโมริร่างแรกก่อน โทโมริร่างแรกตอนเนี้ยจริงๆถ้าให้ผมให้อ่ะมันอยู่บีเว้ย เด็กแม่งเร็วแรงเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยไม่ลดลงเลยแม้แต่นิดเดียว สิ่งที่ แต่สิ่งที่แลกมามันคือการที่ว่าโฟมมันจะขาดบาสมันขาดมันบาสมันมีจำกัดโฟมมันมีจำกัด
อืม
จริงๆมันจะมีอีกท่าหนึ่งที่เล่นได้เหมือนกันก็คือ ตอนเกรดหนึ่งอะไลท์ทับโทมริเกรดฝูมันจะหาฮารุให้เกะใช่ไหม ทีเนี้ยเราก็เก็บไว้บนมือแล้วก็รอขึ้น turn เกรดสองพอขึ้นเกรดสองเสร็จปุ๊บเล่นฮารุให้เกะ call ฟากิโกะจะเสร็จปุ๊บค่อย call อานอนแล้วอานอนคว่ำหนึ่ง call อีกตัวหนึ่งฟากิโกะอะมันจะเห็นการ call ถูกที่ไม่ใช่ใครชิกสองครั้งแล้วมันวิ่งโฟแค่เขา มันจะวิ่งตัวเองเข้าโฟแค่คนเดียวแล้วจั่วฟ้าสองใบได้เพราะว่าเทคมันรันสองทีอันนี้เทคไม่ใช่คอร์สเป็นบังคับเพราะงั้น มันเลยทำได้ แต่
สรุปสรุปก็ได้นะน้องชาย
สรุปก็คือ มันแรงเหมือนเดิมเลยอะ แต่แค่มันไม่ค่อยเสถียรเฉย
อ่าโอเคไม่เพราะเราต้องเก็บแรงให้พูดผู้เฮียนี่
ๆโอเคโอเค
<laughs> สรุปก็ได้แล้วถ้าไม่เหนื่อยถ้าเหนื่อยแล้วอะเพราะกูเหนื่อย
ความจริงแล้วเดี๋ยวผมเรื่องพูดตรงนี้อยู่แล้ว
อ่ะมาต่อ
อ่ะโมโมนิก้าจริงๆมันต้องมีจริงๆมันต้องแยกอีกประมาณเกือบห้าสี่สายได้ <laughs> แต่ไม่เป็นไร อ่ะผมมาชิโร่ตอนเนี้ย deck ไม่มีอะไรมากผมให้ประมาณ tier เดี๋ยวนะขอดูหน่อย เกือบ A ได้เลยจริงๆอาชิโร่ อาชิโร่จะมีอยู่สองอย่างมีทุนกับไม่มีทุน ถ้ามีทุนอ่ะ
มีทุนแต่ไม่มีทุน
เออถ้ามีทุนเติม
ก็ซื้อคิใส่
ถ้าเติมคีมาชิโร่ใส่ได้สี่ใบอยู่ A
ฮิวด้วยไหม
ฮะฮิวด้วย ทั้งคีทั้งฮิวเลยมีทุน ใส่ขึ้น A เลยเพราะมันจะมีคอร์สตลอดแต่ถ้าไม่มี ไม่มีอ่ะก็อยู่ B อ่ะแต่ถ้าในเคสที่มีทุนก็อยู่ A พี่เออเพราะว่ามันเหมือนแมกโนเลียแต่แมกโนเลียที่เสถียรกว่า
เนี่ย
อ่า
แล้วมันโดดได้เรื่อย
อ่ะต่อไป
ๆอ่ะ อาเวมิจิก้า อาเว่ผมเล่นเองแต่ว่าตัวเองไม่มี deck หรอกแต่ว่า ก็เล่นเองมาแล้วระดับหนึ่งแย่งคนอื่นเล่น deck แม่ง feel คล้ายๆฮีโร่แต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดนิดๆหน่อยๆอ่ะผมให้ประมาณ เดี๋ยวนะทำไมเลนนอนมาร์กมันอยู่ตรงนั้นวะเพราะจริงๆผมให้ feel คล้ายๆเลนนอนมาร์กเลย มีมือ van มีคี rear มี drive แล้วก็ van มีบวก drive van สาม drive rear drive หนึ่งแล้วก็ มีแรง van มีคี ไม่มีคีอะไรบ้างตอนนี้ ไม่มีมือ ไม่เดี๋ยวมือมัน ค่อนข้างแอบบางนิดนึง แล้วก็ต้อง keep ของระดับหนึ่งด้วย ก็ประมาณ A นั่นแหละ ที่จริงผมอยากให้ โมฟานิก้าไปอยู่ A เลยนะ
จะขึ้นไปเอเหรอ
เออโมโฟขึ้นไป A
วัดด้วยทุนอ่ะมันวัดด้วยทุนอะดิ
ใช่วัดด้วยทุนเลยอันนั้นอ่ะ
เออเลยเอาเป็นเบสพื้นฐานแล้วกันเอาวัดด้วยทุนมันยาก
โอเค
อ่ะมาอย่างนี้
อันเนี้ยพูดยากเว้ย ยากตรงที่ของใหม่มายังไงให้แม่ง กากกว่าเดิม
ไอสัตว์
<laughs> ผมให้อยู่ข้างๆผมให้อยู่กับบีเลย
อ๋อคือเบียร์เนาะ
คือ deck มันเล่นเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยแต่ว่า มันค่อนข้างจะเสถียรขึ้น
อืม
การแห่มันน้อยลง ความรุนแรงมันน้อยลงมันค่อนข้าง มันไปเล่นกับการที่ว่า อ่ะคุณมีของแน่ๆครบทุก turn มันไม่ต้องมานั่งเสี่ยงกับอานอนแล้วว่าต้องหายังไงแต่มันกลายว่า
อืม
deck มันอ่ะ รีดของจากกองไปเลยเอาแต่ว่า deck มันรีดไวมากเลยนะเพราะว่า
อืม
มันบายที่สองใบอ่ะ
อืม กูเล่น
มัน trigger ก็ จะอุ่นๆเลยในกอง
อ่ะต่อไป
อ่ะ หมดแล้วมั้ง
ติ๊ก
ผม
อ่ะติ๊กมันไม่เคยเล่น
เบอร์รี่
อ่ะอันนี้
เบอร์รี่ไม่เคย
กูขอไม่พูดอะไรเยอะ
อืม
พูดได้ง่ายอธิบายสั้นๆเล็กเล่นออเดอร์จะเป็นต้องเลี้ยงบอร์ดตลอดพลังพาวไม่ได้หนา เล่นสนุกได้เล่นแข่งอย่าเลย เอาไว้ไลฟ์อื่น
ต้องบอกเขาฝั่งไหน
อะไรนะ
ฝั่งชมพูล้วนหรือว่าฝั่งไอ้สีมัน
ชมพูล้วนเลยชมพูล้วนอันนี้พูดถึงชมพูล้วนแยกเด็กเลยเพราะว่าสุดท้ายต่อให้รวมสีก็ไม่เก่ง เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้รายละเอียดเด็กพวกนี้ที่ว่าเริ่มไม่ค่อยพูดกันถามไลฟ์อื่น คนดูเม้นได้คนดูเตรียมดูแล้วไปเม้นถามได้เลยว่าไลฟ์จัดอันดับทำไมพี่ให้เท่านี้เดี๋ยวกูแคปเผื่อไว้กูจะได้ให้คำตอบมึงได้
โอเค
อ่ะ
อ่ะอันเนี้ยอยากรู้ ฟรีเหรอ
เนื่องจากคอร์สมันไม่มีทางขาดแน่นอนถ้ามึงไม่ได้ลืมพกยาอมแก้เจ็บคอไปด้วยในวันนั้น
ฟรีเลยเหรอ กูบอกให้มึงลุก
ถ้าคุณอยากรู้ว่าเล่นไทรอัมเป็นยังไง นึกถึงผมในตอนนี้ที่นั่งพูดเกี่ยวกับไลฟ์เหี้ยนะมา6 ชั่วโมงอะ เนี่ยคือสภาพผม
บอกให้มึงลุกไปครับลาก่อน
คือแค่คุณเหลา skill คุณก็เหนื่อยแล้วให้คุณนึกถึงสภาพผมในวันนี้ที่ผมไลฟ์ตั้งแต่2 ทุ่มยันตี 2ไอ้เหี้ย ครับ คุณนั่นแหละคือสภาพคนที่จะเล่นไทรอัม เหนื่อยชิบหาย
<laughs> เล่นแล้วเหนื่อยได้ขาอะไรไม่รู้
แต่ถามว่าเอาพูดกันตรงๆพาวมีไหมมีแต่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแถมอีกอย่างมันเป็นแค่รายแก้กรรมไทรอัมดากอนเพราะไทรอัมดากอนเดิมมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นมันเวฟไม่มีพอ <coughs> พอออกเป็นหน้าโคโลโคโลมามันแก้กรรมให้ตัวเด็กมีเวฟเยอะขึ้นนะประมาณนี้ละกันเดี๋ยวค่อยอธิบายเพิ่มตอนอื่น ไม่ได้ง่วง
ไฟนอลเทิร์นของจริง
<laughs> ไม่ใช่ง่วง กูไม่มีเสียง
แต่มันเหนื่อย
โคโน่อะ
โคโน่อันเนี้ยผมน่าจะพอพูดได้อยู่เคยจัดลองเล่นนิดๆหน่อยๆ อันเนี้ยอยู่ให้ประมาณ อยู่ให้กับวีด้าบาดาบ้าเล่นได้
เวนาทีออนวีน่าบาลาดา
แดกคอสชิบหาย
เด็กไหนนะ
เก็บของเพื่อเล่น turn เดียว
อะ ที่อะไรวะ
อยู่ tier เล่นได้
เล่นได้นะโอเค
เด็กมันแรงแต่ว่ามันปิดไม่คงที่อ่ะ
อ่ะโอเค
แต่ถ้าปิดมันวิ่งสับเลยอ่ะ
อ่ามาไอพีมตามพูดมา
ไหนที่จะน้อยเขียวเราหรือว่าไซเซล
ซาเลฟาเอล
ถ้าซาเลฟแบบมีภาพนะมันน่าเล่นอยู่นะผมก็ตอนแรกว่าจะซื้อมาเล่นอยู่แต่มันไม่มีคนขายให้
ไว้ตรงไหนดี
มันผมมีภาพลองจัดมีจัดให้แบบเก่งอยู่เพราะมันมีเวฟแล้วก็แรงด้วย
อ่า
ผมอาจจะลองยังไม่เคยเล่นแล้วกัน
โอเคยังไม่เคยเล่นนะ
เดี๋ยวค่อยจัด มาลองเล่นกัน
อ่ะต่อไปไอ้เฮียนี่นะครับผมแบล็กนะครับกูให้เลยเอสัตว์
เก่งที่หาย
เนื่องจากว่าแม่งรวมสามสายอยู่ในตัวเดียวกันทั้งแอสตรัมบิส
มันใจของพี่เอ
และก็ตัว มันจริงๆใช้คำว่าสองสายเออมันคือรวมสองสายอยู่สายเดียวกันทั้งของ ของแอสตรัมที่มันเป็นเน้นลุกอยู่แล้ว แล้วก็ ตัว บิสที่แม่งเล่นออเดอร์กลายว่า deck แม่งมี6-7 wave ซึ่งแม่งลบพาวได้อีกแม่งทำไม่ทุกอย่างเลยกูแบบโหควยเถิด นะก็คือเอาง่ายๆคือถ้ามันแต่มันอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วเพราะเนื่องจากว่าอะไรหลายๆอย่างในยุคเจนนี้มันทำให้ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเท่าสมัยก่อนของมัน
จริงๆก็อยู่ประมาณ B ก็ได้ไหม
ได้
ผมว่า
ได้เหมือนกันB ก็ได้ เพราะว่าตรงๆมันก็ยังพอวัดพอฟัดพอเหวี่ยงกับข้างบนได้เหมือนกันไง เออ
อืม
แค่เจอไอ้พวกเหี้ยนี่ก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเลยแหละไอ้เหี้ย อ่ะต่อไปคริสเตียนอส
นี้พิมพ์พูดดิ
อีสนอส เคยแต่เท่าที่อ่านมาตอนแรกอ่ะ มันไม่ต่างจากหน้าเวนเอสดีมากอ่ะ ผมมองว่ามันอยู่ที่ว่าเล่นได้หรือได้เล่นได้อยู่ที่ได้เล่นดีกว่า คือจากประสบการณ์ที่แบบผมลองแบบ test ของดูนะแบบยังไม่ได้แต่ได้จริงๆอ่ะ ผมก็เลยคิดแบบนั้นนะเพราะว่าแบบ engine deck ก็ deck เดิมแต่ว่ามันต้องเล่นกับออเดอร์เยอะขึ้นอ่ะ
อืม โอเคอ่ะ
ก็เลยมองว่า ภาษีไม่เท่า deck อื่นด้วยแหละ
อืม
ถ้าเทียบดูแล้วอ่ะ ถ้าเทียบกับพวก PR SD อื่นๆนะ
โอเคมาต่อไปเป็นเนสั่งนะครับผมไปนู่นเลยครับ A ครับไอ้เหี้ย
วันนี้สั่ง
นี่ทำเด็กเก่งขึ้นนี่ไงเดิม
ด้วยความ ด้วยเออใช่ด้วยความที่ว่าตัวเด็กแล้วประเด็นคือมันเป็นจำไรด้วยเว้ยและเป็นจำไรที่มึงทำให้เด็กแม่งดูดีขึ้นไปอีกซึ่งเดิมทีมารีนแม่งเก่งอยู่แล้วและแม่งดันให้มารีนเก่งไปอีกกูเลยแบบ ซับเฮียอะไรขนาดนี้ครับพี่ แต่จริงๆถ้าเราพูดโดยรวมทั้งหมดอะเอาแบบ จริงๆอยู่แค่ B ก็พอนะมองให้อยู่ B ก็พอเพราะเนื่องจากว่ายังให้เรื่องอุปสรรคด้านมือเหมือนเดิมยังติดปัญหาเรื่องการป้องกัน ยังติดปัญหาตรงนี้อยู่แต่ถามว่ายังมันก็อยู่ทีเดียวกันนั่นแหละความเป็นจริงแค่ว่ามันใส่ร่วมกัน
อืม
ต่อไป โอ้โหเฮีย
ของชอบของชอบ ครับพี่
ได้เล่น เอาแต่ละอย่างนะพวกมึงอ่ะมึงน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 ะอ่ะครับพี่ไอ้สัตว์
พี่จากไนท์เทียเอเลยนั่นน่ะ กันโดนทาร์เก็ต
จ้าแจ็คไนท์ยอมรับเก่งยืน20,000ได้ ค่อนข้างแรง อ่ะแล้วก็
ที่จริงผมเผยเอฟด้วยมั้งนั่นน่ะ
ยากเขาสู้ไม่ไหว แจ็คไนท์ไม่ได้เป็นกระแสด้วยส่วนมึงอีกตัวนึงครับอ่ะครับพี่
ครับพี่
ส่วนอันนี้ว่าไงดีเอ่ย
เทคุยะ อ่า
ที่ไหนเอ่ย แต่ดูสิ ผมเริ่มมองไม่ผมลองมือมองไม่ค่อยเห็นละ
ก็
อ่า
เทสึยะแต่
ไอ้เชี่ยไปมันบอกว่าไม่เก่งอ่ะไม่ได้เด็กเก่งขนาดนั้นอ่ะอาจจะเล่นสนุกสนุกนะ
ยากมันเบา มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นอะ
งั้นก็ครับพี่
ครับพี่อีกตัวหนึ่ง
อืม
แต่อีเคียว
แล้ว
แต่สัญญาเก่ง
ยะเคียวยะแม่งเก่งชิบหายเลย
สัญญากับเคียวยาเก่ง ทันกับเคียวอะเก่ง
โอเคงั้นไปอยู่คู่กับเอเพราะไงความเก่งไม่น่าจะเกินพ้นตรงนี้หรอกน่าจะอยู่แค่ตรงมาตรงเอเลยแหละ
ที่จริงเคียวยะถ้าสมมติว่าเคียวซันยะให้เป็นเด็กแอนตี้ได้นะพี่เพราะส่วนใหญ่เป็นเด็กกับเป็นการ์ดในเบียร์เลย
มันที่ได้เลยเหรอ
ใช่เพราะเป็นการ์ดข้างในมันส่วนใหญ่เป็นเด็กอะเป็นการ์ดแอนตี้ไง
ไม่
อืม
อย่างเช่นแบบมันจะมีไอบิดออเดอร์มันห้ามลุกอ่ะ ก็คือพวกการ์ดลุกอ่ะลุกไม่ได้เลยนะแบบลุกจากเทคอะไรก็ตามลุกไม่ได้เลย
เชี่ย อ๋อสัญญาอ๋อไม่คิวกิสัญญาไอบีนินจา
อืม ใช่ใช่ใช่
ไอ้แต่ว่าไอตัว นินจาโวมันติดอย่างเดียวจริงๆสลิกสัญญาเพราะว่าเด็กมัน ไม่มีของกัน คือต่อให้เราบอกมีบิดออเดอร์ขนาดนั้นแต่ว่าเวลากันยิงมันกันยากเว้ย
ใช่
พี่เพเทสมาแล้วเวลามันเจออะไรหนักๆอ่ะมันค่อนข้างยาก
อืม ใช่ใช่
เพราะฉะนั้น
มันแทนยากใช่ใช่ใช่
ได้เล่นอะดีแล้ว
<laughs>
ส่วนเกียวยาก็อยู่ตรงนี้ไปเฮียแรงไอ้สัตว์ นะฮะ
ผมยังแทบไม่ค่อยชนะเลยยิ่งถ้าผมเริ่มหลังนี่คือผมแทบจะแพ้เลย
แล้วก็ไม่ต้องถามกูนะว่าอีเด็กที่เหลืออยู่ตรงไหนนะฮะเริ่มที่ตัวนี้ก่อนเลยนะครับผมมาเล่นได้ก็เลย ส่วนไอ้นี่นะครับผมก็ไปด้วยกันฮะได้เล่นครับ
เล่น ไอ้เฟฟิโลมันเล่นได้เหรอวะพี่
เล่นได้ไม่แย่ถ้าเล่นสีแดงนะสีแดงเล่นได้ปกติ
มีมันอยู่ฝีเดียวนี่
จ่ายพาวบวกง่าย เออพาวบวกง่ายมีการใช้ energy คือค่อนข้าง
แต่ปิโลกีล่า
work แต่ถ้ามึงเล่นล่างเหี้ยเนี่ย เหี้ยกว่ามึงจะแปะจี้เคได้สัตว์
กว่าจะแปะกว่าจะทำหาอะไรได้
เหี้ยได้เล่นอย่างเดียวไอ้สัตว์ไม่ใช่เล่นได้ด้วยเหี้ย อ่ะ ไม่ใช่ไม่เก่งนะ แต่ดวงวันนั้นมึงทำด้วยอะไรอ่ะแค่นั้นแหละ
ไม่เล่นดีกว่า
อ่ะอันเนี้ยเคยแตะๆอยู่ก็เลยแบบตรงนี้พอเหี้ยเพราะว่ามันวัดเรื่องดวงด้วยคือเอาตรงๆแม่งเทคมาเกิดจากหัวกองอ่ะมันกลายว่าไอสัตว์เลยกูกำหนดอะไรไม่ได้เลยในชีวิตกูเนี่ย อ่ะ ที่เหลือว่าไงเอ่ยใครเคยเล่นบ้าง
ร่างใหม่มาก็ไม่ค่อยช่วยอะไรเลย ร่างใหม่ก็ช่วยแหละแต่ถ้าผมว่ามือรวมมันหมา
อ่ะไอพวกนี้เคยเล่นกันบ้างไหมเดี๋ยวไม่เคย อันนี้เล่นขากับตัว
แบ็คเคยเจอ
อ่ะไปเคยเจอมา
เคยเจอแค่แบ็ค แบ็คแม่งผมให้ประมาณ B ได้เลยอะ
อ่ะ
B เกือบ A ได้มั้งเพราะแบ็คแม่ง แต่นั้นแพทเก่าแล้วนะตั้งแต่แพทสมัยไอพิมยังเล่นตอนต้นปีอะ
ก็ไม่นานมากก็ถือว่าเป็นเรทปีนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่
เด็ก เด็กมันไอ้นี่อะดิ ตอนผมเจออะด้วยส่วนหนึ่งคือผมเล่นแบบกลัวๆเพราะว่าผมไม่รู้ skill ได้วยแหละ
อืมเด็กมัน
ทีเนี้ยตอนผมเจอแม่ง อ่า deck มันมีอะไรบ้างวะมีบอร์ดฟรีจบ turn หาย มีจัม
มีพลัง
มีจำได้มี shield เพราะว่ามันใส่ cycle เกรดสี่ หลักๆคือมันแต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องที่ว่าบาร์มันมีไม่พอ มันเลยใส่กอซิลล่า แล้วเห็นล่าสุดแม่งออกของใหม่มาเป็นไงดำได้ ไอตัวเอสที่มันลงอ่ะมันคือหนึ่งในตัวที่แบบ ใช้คำว่าไงดี ออก SS เพื่อตัวมันเองโดยที่ไม่ได้แทบมันออกเทคแยกจากไอ ตัวหลักมาเลยอ่ะ เออ ผมเลยมองว่ามันก็เก่งมันก็เก่ง แต่ตอนนี้ไม่รู้อะไม่ค่อยเห็น เคยเจอแค่ครั้งเดียวเอง
คือกูไม่อยากจะพูดอะไรนอกจากคำว่า
อ้าว
เออ ก็มันเป็น deck jump ride ด้วยแหละเป็น deck สี่
หมดสักที อืม
อืม
เอาเป็นว่าที่เหลือ
เป็นเอก
ยัดเป็นไม่เคยเล่น ซึ่งเยอะมาก
ค่อนข้างเยอะ
ใช่
ที่ไม่เคยเล่น
แต่ที่เหลือ เรายัดก็เยอะเหมือนกัน <laughs> เราใส่นัวก็เยอะเหมือนกัน งั้น ตีสองแล้ว
ได้เวลา
เพราะฉะนั้นแป๊บนึง ก็ถือว่าเป็นภาพรวมทั้งหมดของเบต้าที่เราจัด tier list ย้ำว่านี่มาจากแค่ความเห็นช่องเราอาจจะไปขัดขาความส้นตีนอาจจะเป็นความส้นตีนท่านที่ชอบ deck นั้นแล้วรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง ก็เรื่องของท่าน เพราะว่าอันนี้มันมาแค่จากฝั่งของเราในสิ่งที่เราคิดเฉยๆบอกกับเราอยากหาตีนในกลุ่ม
ก็เร็ว เออ
community ด้วยเราเลยทำอย่างนี้
เป้าหมายหลัก
นะครับเป้าหมายหลักเพราะเราengagement engage ช่องเราแม่งเหี้ยเกินเพราะเราหายไปนานเกิน นะฮะ แต่เราก็ไม่ได้เอะอะว่าจะยัดแบบความกุศลตีนว่าเฮียกูไม่ชอบเรื่องนี้ไปอยู่ล่างสุดเลยก็ไม่ใช่เราก็มีเหตุผลที่จะให้อยู่ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
อืม
โอเคก็เดี๋ยวขออนุญาต สลับก่อน
โดยความอคติส่วนตัวแล้ว
คือต่อให้อคติกูอยากจะยัดเลเซลไปอยู่เพราะให้พ่อองเล่นเถอะก็ตามแต่ว่ามันแบบมันก็นั่นแหละ ก็ตีสองห้าทีอัดมา6ชั่วโมง เป็นไลฟ์แรก
ลงมาไลฟ์เก่าเพิ่มขึ้น7ด้วย
เป็นไลฟ์แรกที่ ไม่ได้เล่นเกมนะไม่ได้เล่น Star Rail นะแต่ไลฟ์ยาวที่สุดเท่าที่เคยไลฟ์มา เกี่ยวกับการ์ด จนผมต้องเปลี่ยนไมค์จากไมค์โน้ตบุ๊กเป็นไมค์ที่เป็นไมค์หูฟังเพราะว่า ตอนแรกไม่อยากใช้ไมค์หูฟังเพราะไม่รู้ว่าเสียงจะเข้าดีแค่ไหน ต้องพูดกันตรงๆ โอเคก็ ไม่พูดเยอะเลยละ แสบคอ เริ่มพูดไม่มีเสียงแล้ว โอเคงั้นก็ ขออนุญาตนะครับผมสำหรับขออนุญาตประกาศก่อนแล้วกันขอประกาศก่อนนิดนึง ภายใน ภายในไม่เกินธันวานี้เดี๋ยวจะมีอีเวนต์กิจกรรมเล็กๆน้อยๆจากช่องเราก็คือเดี๋ยวจะมีแจกไฟแมทนั่นแหละซึ่งเดี๋ยวตอนเนี้ยกูว่าได้เปลี่ยนไลน์แล้วล่ะตอนแรกอะไรไปสั่งทำเลยเดือนเนี้ยซึ่งเดือนเนี้ยกะจะสั่งทำไลน์ของเราอยู่แต่ว่ากูว่าได้เปลี่ยนละ เป็นอาจจะเป็น
อะไร
ท่านราชันของเรา
<chuckles> ใช่
<laughs> ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึงว่าอาจจะเปิดโพยตรงโพสต์ของช่อง YouTube ก็ได้ว่าอยากได้เป็นลายราชันหรือลายปกติของเรา แต่ก็นั่นแหละ ถ้าตอบรับยังไงก็ครับผมก็สามารถไปโหวตโพยกับเราของช่องเราก็ได้ แต่เปิดไว้ให้ เดี๋ยวขอดูอีกทีนึงว่าวาดอะไรทันหรือเปล่านะ แต่แน่ๆภายในเดือนหน้าจะมีอีเวนต์กิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ว่าจะแจก playmat กันตามที่ผมบอกเปลี่ยนจากขายเป็นแจก แล้วเดี๋ยวทำ Google Form แล้วด้วย เดี๋ยวจะเริ่มทำให้สั่งสินค้าได้ว่าอยากได้อะไรกัน ประมาณนี้แค่มาประกาศแค่นี้เฉยๆเพราะว่า เดี๋ยวกลัวทุกคนลืมอะ กลัวว่าตัวเองจะลืมทำเอง ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับผมคุณผู้ชมและคุณผู้ชมที่มารับชมและรับฟังทุกท่านนะครับผมทั้งไลฟ์ก่อนดับและไลฟ์ใหม่นะครับผมงั้นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับผมก็ผิดพลาดประการใดก็ขอประทานอภัยณที่นี้ด้วยนะครับยังไงตอนนี้เสียงเริ่มไม่มีแล้วขออนุญาต ลาเพียงเท่านี้ครับผมไว้พบเจอกันในตัวของวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับผมเอาไว้พบเจอกันอีกทีนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
มัน
โอ้ย